ทีว่าจะเอายังไง ส่วนเรื่องการจัดสรรกรรมาธิการชุดต่างๆในสภาผู้แทนราษฎรครับคุณวิโรจน์ก็ถูกถามว่า
มามาพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
ในตอนนี้สนใจกรรมาธิการชุดไหนเป็นพิเศษหรือไม่
อูเบีย
เจ้าตัวก็บอกว่ายังไม่ได้คิดนะครับให้เป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรคเป็นผู้ดำเนินการคัดสรรเองเช่นเดียวกันครับ
อูเบียแซ่บๆเฮ็ดเอาเองนี่เนี่ย
เห็นคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่สองเนี่ยจะนัดวันพรุ่งนี้นะเพื่อต้องการที่จะหารือกันเรื่องเคาะเรื่องโควต้าเรื่องโควต้าเนี่ยได้แล้ว
แซ่บก็เขาเจ้า เฮ็ดขายคนนี้เนี่ย อื ม อร่อย
แต่ว่าเอ๊ะจะวาง
อร่อย
แซ่บปะ
กรอบเวลาว่าจะต้องระบุตัว
ไหม
แซ่บปะ
คนมาเป็นประธาน
อร่อยไหมลูก
กรรมาธิการแต่ละคณะเนี่ยเมื่อไหร่พรุ่งนี้นัดอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ
แซ่บปะ งงเลย
ทีนี้มาที่คุณเศรษฐาทวีสินกันบ้างครับวันนี้แน่นอนเจอตัวกันก็
อื ม
น้องแท้ก็กินลาบ
ต้องถามกันหลากหลายประเด็นนะครับมาที่ประเด็นหมอชลน่านก่อน
น้องแท้ก็กินลาบสุก
วันนี้คุณเศรษฐาเนี่ยก็คาดว่าเ
กินเอง
เขาจะกิน
ขาก็
กิน
เอง
นะ
เองเลย
อืมเขาจะกินเอง
คุณหมอชลน่านเนี่ยก็รับผิดชอบในส่วนของตัวเองแต่ก็ยังมั่นใจนะครับว่าหมอชลน่าน
อืม
เอาบักเผ็ดไหมบักเผ็ด
จะยังคงทำงานอยู่กับพรรคเพื่อไทยต่อไป
เอาบักเผ็ดบ่
เราไปฟังดูครับ
บักเผ็ด
ท่านเป็นสสหลายสมัยแล้วก็มี
น้องพ่อพูดภาษาอะไร
ความประโยชน์ให้กับพรรคเพื่อไทยมานานนะครับและเป็นที่รักของสสทุกคนนะครับผมเองผมเข้ามาใหม่ท่านก็ให้การดูแลที่ดี
บักเผ็ดบักเผ็ด พี่น้องเอ้ย
นะครับผมเชื่อว่าไม่ว่าท่านจะตัดสินใจยังไงในอนาคตของท่านผมเชื่อว่าท่านจะอยู่อยู่อยู่ในพรรคเพื่อไทย
มากินข้าวน้ำกัน
นะครับแล้วก็
บ่แล้วก็ไป